สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย ถล่มเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬาธรรมศาสตร์ ถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD และ T-Sport เจ็ด ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย ถล่มเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ เก็บ หก คะแนนเต็ม ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามเกโลราบุงกาโนสเตเดียม หรือสนามเสนายัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย ถล่มเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ไม่ค่อยแน่ใจเลยว่า เวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมไทยและอินโดนีเซียได้หรือไม่ มุมมองท่านต่อมาครับ สุดท้ายแล้ว ไทยและอินโดนีเซีย ก็รังแกแต่ทีมอ่อน และทำประตูได้อย่างมากมาย แต่พอเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเวียดนาม ก็พ่ายแพ้ทันที คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าเวียดนามจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงทีมชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามเพิ่งจะแข่งขันไปแค่นัดเดียวเอง แต่บรูไนเล่นไปสามนัดแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เมื่อพบกับเวียดนามก็จะถูกปิดไฟ และได้กินหม้อไฟไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมาครับ นี่คือชุดที่ดีที่สุดของเวียดนามแล้ว ถ้าหากไม่ได้แชมป์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาตั้งคำถามว่า พวกคุณกลัวที่จะพบกับเวียดนามใช่ไหม มุมมองท่านต่อมาครับ ในปีนี้ อินโดนีเซียจะได้เป็นแชมป์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อินโดนีเซียพบเวียดนาม ไทยพบมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่าทีมชาติไทยจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม เอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นโยบายการโอนสัญชาติของฟิลิปปินส์มันได้พังทลายลงแล้ว ทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นถึงคลาสของแชมเปี้ยน ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ทีมชาติไทยแข็งแกร่งมาก อินโดนีเซียควรจะสละตำแหน่งรองแชมป์ของพวกคุณซะตั้งแต่ตอนนี้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันไม่รู้ว่ามาโน่โพกิ้งคิดอะไรอยู่ เขาพยายามให้ธีราทรแข่งขันต่อไป ทั้งๆที่ทีมนำ สี่ศูนย์ แล้ว จากนั้นกัปตันทีมก็ได้รับบาดเจ็บ มุมมองท่านต่อมาครับ ฟิลิปปินส์อ่อนแอเกินกว่าที่จะต้านทานเอาไว้ได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ด้วยประสบการณ์และความเหนือชั้นด้านฟุตบอลทำให้ทีมชาติไทยมักจะแข็งแกร่งในภูมิภาคอาเซียนมาโดยตลอด ผมยังคิดว่าไม่ไทยก็เวียดนาม จะเป็นหนึ่งในสองทีมที่จะคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพในปีนี้ ส่วนทีมอื่นๆทำได้แค่รังแกทีมอ่อน แต่พอมาเจอกับไทยหรือเวียดนาม ก็ไม่กล้าที่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่ หรือไม่ก็ถูกปิดไฟ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในปีนี้ ฟอร์มการเล่นของทีมชั้นนำแข็งแกร่งมาก ขอให้แต่ละทีมโชคดีนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ในกลุ่มนี้ ไทยกับอินโดนีเซียแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ รอบรองชนะเลิศ ไทยพบมาเลเซีย เวียดนามพบอินโดนีเซีย ส่วนในรอบชิงชนะเลิศ มาเลเซียพบเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า รอบรองชนะเลิศ ไทย หนึ่งสาม เวียดนาม รอบชิงชนะเลิศ เวียดนาม สองศูนย์ อินโดนีเซีย เวียดนามเป็นแชมป์ ความฝันอันยิ่งใหญ่ของผม มุมมองท่านต่อมาครับ ในกลุ่มนี้ ไทยและอินโดนีเซียผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอน แต่ทั้งสองทีมพยายามที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม เพื่อหลีกเลี่ยงในการพบกับเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มีความเป็นไปได้สูงที่อินโดนีเซียและไทยจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามแชมป์ ไทยอันดับสอง มาเลเซียอันดับสาม และอินโดนีเซียอันดับสี่ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า รอบรองชนะเลิศในฝันของฉัน คือเวียดนามพบกับไทย เหมือนกับ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ จากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากอินโดนีเซียแพ้ฟิลิปปินส์และแพ้ไทย อินโดนีเซียก็จะตกรอบ จากสถิติ head to head ถ้าหากกัมพูชาแพ้ไทยและเสมอบรูไน ฟิลิปปินส์ก็จะเข้ารอบ <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่าธีรศิลป์ยังเตะอยู่อีกเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะ แล้วเจอกันในนัดชิง คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า ราชาแห่งอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รอบรองชนะเลิศ เวียดนามพบอินโดนีเซีย และไทยพบมาเลเซีย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า หลังจากดูฟุตบอลโลก แล้วกลับมาดูฟุตบอลเอเชีย มันน่าเบื่อ ยังกับฟุตบอลระดับหมู่บ้าน คอมเมนต์ท่านมาครับ ครั้งนี้ ทีมชาติไทย นำทีมชุดสองมาแข่งขัน ผมไม่รู้ว่า โค้ชปาร์ค จะสามารถคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย ก่อนที่เขา จะย้ายไปร่วมกับทีมอื่นที่ให้เงินมากกว่าหรือไม่ อ้อลืมไป เขายกเลิกสัญญากับทีมชาติเวียดนามไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งมาก เวียดนามต้องหลีกเลี่ยง อย่าให้ตกรอบรองชนะเลิศหรือแพ้อีกล่ะ มุมมองท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่าทีมชาติฟิลิปปินส์จะเล่นฟุตบอลไม่เป็น แพ้ไทย ศูนย์สี่ ถ้าหากทีมชาติฟิลิปปินส์พบกับสโมสรฮานอยก็คงจะไม่ชนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า กัมพูชาจะเอาชนะทีมชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไทยและอินโดนีเซีย แข่งขันกันยิงประตูเพื่อสร้างผลต่างประตูได้เสีย หลีกเลี่ยงการเจอกับเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า อินโดนีเซียและไทย เดาว่าเวียดนามจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม ดังนั้นทั้งสองทีม จึงแข่งขันกันยิงประตูเพื่อหลีกเลี่ยงเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ หลีกเลี่ยงการเจอกับเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยใช้ทีมชุดบีมาแข่งขันในรายการนี้ แต่ก็ยังคงเหนือชั้น นักเตะที่ไปค้าแข้งในเจลีก ไม่ต้องการกลับมาแข่งขันในเวทีระดับหมู่บ้านแบบนี้ เป็นเวลากว่า สิบสี่ ปีแล้ว ที่เวียดนาม ไม่เคยเอาชนะทีมชาติไทยได้เลย ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ มุมมองท่านต่อมาครับ ไทยและอินโดนีเซีย แย่งกันเป็นที่หนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ไม่ต้องพูดเยอะ เวียดนามจะพบกับทีมไทยในนัดชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แล้วเจอกันในนัดชิงนะไทยแลนด์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไม่ว่าทีมไทยและอินโดนีเซีย จะปากแข็งแค่ไหนก็ตาม พวกเขาก็กลัวที่จะพบกับเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ถัดมาครับ สถานการณ์การแข่งขัน ระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย คล้ายๆกับตอนที่เวียดนามแข่งขันกันยิงประตูกับอินโดนีเซีย ใน เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ เลย และเวียดนามก็แพ้ให้กับอินโดนีเซีย ในเรื่องของผลต่างประตูได้เสีย และเวียดนามก็ตกรอบรองชนะเลิศ ส่วนในปีนี้ อินโดนีเซียจะแพ้ไทย ในเรื่องของผลต่างประตูได้เสีย และจะตกรอบรองชนะเลิศ โดยแพ้ให้กับเวียดนาม แล้วในปีนี้ เวียดนามจะพบกับไทยในรอบชิงชนะเลิศ และกลายเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมชาติไทยจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ กลัวเวียดนามเหรอ ทำไมต้องแข่งขันกันยิงประตูเยอะขนาดนี้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมชาติไทยยังคงเป็นจอมปีศาจแห่งอาเซียน และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า รายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีเซอร์ไพรส์เลย ทีมหลักทั้ง สี่ ทีม อย่างเวียดนาม ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย แข่งขันกันเพื่อแย่งแชมป์ ส่วนทีมที่เหลือเข้าร่วมเพื่อความสนุกสนาน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย ถล่มเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ